ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ เรามาดูภาพการ์ตูนง่ายๆนะครับ เป็นคอนเซปต์ในการ อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ในลำดับแรกนะครับ ให้เราไป download ไฟล์นะครับจากคลาวด์มานะครับ ก็ เราจะมีลิงก์ให้นะครับใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็ไป download ไฟล์ที่เป็นไฟล์เฟิร์มแวร์นะ ของรุ่นที่เป็นรุ่นรถของเพื่อนๆเองนะ มาเก็บไว้ในมือถือของเรานะครับ มือถือเพื่อนๆก็ใช้ iOS หรือว่า Android ก็ได้นะครับ ที่มี เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็เล่นได้หมดเลยนะครับ ก็เป็น Windows หรือเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเกจแบบ Customize ก็คือเราสามารถเลือกเฟิร์มแวร์ที่เป็นเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่ ชอบเวอร์ชันนี้ไม่ชอบเวอร์ชันนี้ คุณลูกค้าเลือกเองตามใจชอบเลยนะครับ ก็ ก็เลือกมาใส่ติดตั้งกันเองเลยนะครับ ว่าชอบเวอร์ชันไหน โอเค หลังจากที่ได้ไฟล์มาในเครื่องแล้วนะครับ เราไปที่หน้าเกจนะ หน้าเกจแล้วก็เลือกเมนู เฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ ตัวเกจเขาจะปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับ ให้เราเอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยไปต่อ Wi-Fi กับตัวเกจนะครับ ซึ่งวิธีขั้นตอนก็ไม่ได้ยากครับ ตัวเกจจะเป็น เอ่อ เป็น Interactive นะครับ ก็คือมีขั้นตอน ให้ทำตามเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้สำเร็จแล้วนะครับ ตัวหน้าเพจก็จะมีเพจหน้าเพจขึ้นมานะครับ ที่มือถือเราก็อัปโหลดไฟล์ใส่หน้าเพจแล้วก็ส่ง แล้วก็กดปุ่มอัปเดตนะครับ มันจะส่งไฟล์ไปที่ เกจนะครับ ตัวเกจก็จะทำการ ติดตั้งไฟล์ใหม่ของเขานะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จบเลยนะครับ ก็มีขั้นตอนเพียงแค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนจริงๆกันนะครับ ว่าทำยังไงกันบ้างนะครับ
ก่อนที่จะอัปเดตเพื่อนๆเข้าไปดูเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ของมันก่อนนะครับ ถ้ามันยังเป็นปัจจุบันอยู่เพื่อนๆก็ไม่ต้องอัปเดตก็ได้แล้วนะครับ โอเค กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ เลื่อนไปที่ Setting แล้วก็เลื่อนมาที่ Information เอาเลย นี่นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเวอร์ชันของ ซอฟต์แวร์อยู่ตรงนี้นะ ปี ยี่สิบห้า เดือน สาม วันที่ ยี่สิบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ อ่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วครับว่าอยู่ตรงนี้ เช็คก่อนนะครับ ค่อยอัปเดต หลังจากที่อัปเดตเพื่อนๆก็เข้ามาดูเวอร์ชันซอฟต์แวร์ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ที่เดิม เพื่อจะดูว่าเวอร์ชันที่อัปเดตใหม่นั้นมันเข้าหรือเปล่านะครับ โอเค เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ของ Android นะครับ เราก็จะเตรียมข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ครับ มีแอปตั้งค่า แอป Chrome ที่ไว้ดูอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มีไฟล์ส่วนตัวตรงนี้นะครับ ที่เอาไว้เก็บไฟล์นะครับ ลำดับแรกเราจะไปโหลดไฟล์เฟิร์มแวร์ก่อนนะครับ ไฟล์เฟิร์มแวร์ของเรานะครับ มันจะเข้าดูได้จากตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ เลื่อนไปที่ Setting แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับ ชื่อว่า Firmware Update ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ มันจะมี คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ มันจะนำลิงก์เพื่อนๆไปสู่ YouTube นะครับ โอเค มี คิว อาร์ Code แล้วครับ เดี๋ยวเราสแกน แล้วก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ อ่า สแกน ได้แล้ว YouTube อ่า กดลิงก์ไปเลย ฟึบ อ่า อ่า หยุดไว้ก่อนนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะเขียนว่าการอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยนะครับ เพื่อนๆกดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ แล้วก็มีคำบรรยายใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็กดเพิ่มเติมทีนึงครับ อ่า มันก็จะมี link download เห็นไหม เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ อ่า มันก็จะ น่าจะเปิดที่ Safari หรือว่า อ่า Chrome นะครับ ทีนี้เพื่อนๆบางทีอาจจะหาไฟล์รถเพื่อนๆไม่เจอนะครับ ให้กดปุ่มตรงนี้นะ เนี่ยมีสามขีดตรงนี้ปึ๊บ เนี่ย ตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถอ่านชื่อไฟล์ของเราได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ Forza สามห้าศูนย์ โอ บี ดี ทู นี่นะครับ ไฟล์เพื่อนๆที่เป็นล่าสุดก็จะเป็นพวก อ่า Lead Giorno นะครับ จะใช้ไฟล์ตัวนี้นะครับ พวกเวฟด้วย พี จี เอ็ม เอฟ ไอ มอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อนๆเข้าไปเลยครับ อ่า ทั้งหมดก็จะมี แล้วแต่เวอร์ชันไหนจะมีกี่ไฟล์นะครับ ทีนี้ไฟล์ที่เราจะให้เพื่อนๆดาวน์โหลดนะครับ มันจะมีอยู่ไฟล์เดียวเท่านั้น แต่เพื่อนๆสามารถเลือกโหลดได้นะครับ ตัวเฟิร์มแวร์ของมันมันจะขึ้นด้วยปีเดือนแล้วก็วันนะครับ อย่างตัวนี้ปี ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นรถก็คือ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ปี ยี่สิบห้า เดือน สาม วันที่ ยี่สิบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ Beta เพื่อนๆครับ เราอยากจะให้เพื่อนๆดาวน์โหลดตัว Beta ไปใช้เยอะๆนะครับ เพราะว่าตัว Beta เนี่ยจะมีเฟิร์มแวร์ที่ใหม่ล่าสุด มีลูกเล่นที่ใหม่กว่านะครับ แต่ว่าถึงจะมีบั๊กอยู่บ้าง แต่อยากให้เพื่อนๆได้ช่วยเราในการแก้ไขบั๊กพวกนี้นะครับ เพื่อให้เป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดอย่างเฟิร์มแวร์ตัวที่ไม่มี beta นะครับ จะเป็นเฟิร์มแวร์แบบตัวเต็มแก้บั๊กมาแล้ว แต่ตัวที่แก้บั๊กมาแล้วมันจะมีลูกเล่นน้อยกว่านะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกที่จะดาวน์โหลดได้เช่นกันนะครับ แต่เราแนะนำให้เลือกอ่าเวอร์ชัน beta นะครับ ก็จะมีลูกเล่นเยอะขึ้น โอเคแล้วทีนี้มันจะมีไฟล์หนึ่งครับ มันเขียนว่า record ตัวนี้ครับ ตัวนี้ในไฟล์นี้ถ้าเราเข้าไปดูนะครับ มันก็จะบอกว่าเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ โอเคนะทีนี้เราอยากให้เพื่อนเลือกไฟล์ที่เป็นล่าสุด ล่าสุดปี ยี่สิบห้า เดือน สาม แล้วก็วันที่ ยี่สิบ นะครับ เลือกไปเลยฟึบอ่า ทีนี้เขาจะบอกว่ามันเปิดไฟล์ไม่ได้ เพื่อนๆไม่ต้องเปิดนะครับ แต่มันมีปุ่ม download เพื่อนๆโหลดไปเลยนะกำลังโหลดครับ อ่า เขาบอกว่ากำลัง download download แล้ว เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมพอ download แล้วของของ Android มันจะไปอยู่ตรงนี้ครับ ไปอยู่แอปไฟล์ของเขา ไฟล์ของเขาจะชื่อว่าไฟล์ส่วนตัวตรงนี้ครับ เนี่ยหน้าตามันเหมือนโฟลเดอร์เลยครับกดเข้าไปดูครับ เนี่ยครับเขาจะบอกว่าวันนี้เห็นไหมมีไฟล์ที่ชื่อว่าปี สองพันยี่สิบห้า เดือน สาม วันที่ ยี่สิบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ Beta เห็นไหมครับ มีไฟล์ที่โหลดมาวันนี้ ซึ่งเพื่อนๆสามารถ back กลับไปดูได้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหน ไฟล์ของมันนะครับ มันจะอยู่ในแอปไฟล์ส่วนตัว แล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่ารายการ download ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆกดไปปุ๊บ เนี่ยครับ เพื่อนๆก็จะเห็นไฟล์อยู่ตรงนี้นะ เพื่อนๆจำไว้นะครับว่ามันอยู่ในไฟล์ download นี้นะฮะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไฟล์ตัวนี้นะครับ โยนเข้าไปที่ Smart Gate นะครับ อ่าเพื่อนๆมาถึงขั้นตอนนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยขั้นตอนเนี้ยก่อนทีเนี้ยก่อนจะไปต่อนะครับ เพื่อนๆมันบอกว่าเราเพิ่งผ่านขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าให้ download ไฟล์แล้วก็ลงไปไว้ในเครื่องของเรา ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่สองเขาบอกว่าให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วย เอฟ ไอ ดี Smart Gate แล้วก็รหัส หนึ่งถึงแปด แบบนี้ครับ โอเค เราจะไปเชื่อมต่อ Wi-Fi กันครับ ทีนี้ก่อนที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เราจะปิดอ่า Notify พวกนี้ปิดออกไปหมดเลย เพื่อให้อ่ามือถือตัวนี้ไม่เชื่อมไปที่ cellular หรือว่าเชื่อมไปที่อ่าสัญญาณเครือข่ายมือถือของเรานะครับ เราก็เลยต้องปิดปิดไปเป็นโหมดเครื่องบิน แล้วก็เปิด Wi-Fi ไว้เห็นไหมครับ ผมเปิดแค่สองอันนะอ่าวิธีนี้ก็จะทำให้โทรศัพท์เราไม่เชื่อมไปที่อื่นนอกจากโทรศัพท์กับเกจเชื่อมกัน ถ้ามันเชื่อมไปที่อื่นนะครับ มันก็จะแบบมั่วซั่วครับ มันเชื่อมต่อกันไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้นก็จะแนะนำให้เพื่อนว่าเปิดไว้สองตัวนี้นะครับ Wi-Fi กับเครื่องบิน โอเค ต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะเชื่อมมันได้ยังไงใช่ไหมข้อสองเขาบอกว่าให้เราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi อ่าผมไปเชื่อมต่อ Wi-Fi กันเนาะ ไปกดไปตั้งค่าอ่าตั้งค่าแล้วก็ Wi-Fi เนาะ ทีนี้ก็จะหา Wi-Fi เดี๋ยวให้มันหาหน่อยนะครับ อ่านี่มาแล้ว Wi-Fi ที่ชื่อ F วัน ดี Smart Gate เนี่ยนะครับ เหมือนกันเลย ติ๊กไป ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แล้วก็เชื่อมต่อไปช้าๆนะครับเพื่อนๆ คลิปจะยาวหน่อย โอเค เขากำลังเชื่อมต่อ อ่ารอนะครับ เดี๋ยวเราไปช้าๆพาเพื่อนๆไปดูเลยเนี่ย อ่า เขาบอกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ปล่อยอินเทอร์เน็ต ปล่อยแค่สัญญาณ Wi-Fi ก็เลือกเชื่อมต่อเสมอก็ได้ครับ กดเชื่อมต่อเสมอ อ่า แล้วก็ตรงนี้เขาจะเขียนว่าเชื่อมต่อโดยไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้ว ก็แสดงว่าเขาเชื่อมกันแล้วนะ สองตัวนี้เขาเชื่อมกันแล้วนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ข้อสามเขาบอกว่าให้เราไป Open Web Browser แล้วก็ใส่ ยู อาร์ แอล สิบ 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 ตัวนี้นะครับ อ่า ต่อไปไปที่ Web Browser ครับ Web Browser ของ Samsung ก็จะเป็น Chrome แบบนี้ครับ อ่า ไป Chrome กันครับ เปิดหน้า Chrome มาปุ๊บ โอเค อ่า เลือก Chrome แล้วกัน เลือก Chrome นะครับ ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นเหมือนจะเครื่องใหม่เลย ไม่เป็นไร ทีนี้เขาให้ใส่ ยู อาร์ แอล เนี่ยครับ ยู อาร์ แอล เท่ากับ สิบ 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 อันนี้นะครับ ยู อาร์ แอล ที่เขาเขียนอะ ยู อาร์ แอล ใส่ไปเลยครับ ตรงที่เราพิมพ์ค้นหาเนี่ยแหละ ใส่เลขครับ สิบ จุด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  สิบ อ่า เลข สิบ แล้วก็มีจุด สี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ไป อ่า พอไปปุ๊บ มันจะมีหน้าเพจของ F วัน ดี Racing นะครับ อ่ะ ซูมหน่อย ซูมหน่อย เด้งขึ้นมา ฝั่งนี้ก็จะเด้งขั้นตอนที่สี่รับด้วยครับ เขาบอกให้เราช่วยอีกไฟล์ แล้วก็กดอัปเดต ช่วยอีกไฟล์ก็คือนี่ค่ะ ช่วยอีกไฟล์ แล้วก็กดไปเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ช่วยอีกไฟล์ ขั้นตอนที่สอง อัปเดต อ่า เราเขาจะให้เราเลือกไฟล์นะครับ เราก็เลือกไฟล์ที่เราไปดาวน์โหลดมาล่าสุดเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมกดมาปุ๊บมันก็ขึ้นล่าสุดเลย เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไฟล์ไหม พี จี เอ็ม เอฟ ไอ สมมติว่าของเพื่อนๆมันไม่เจอนะ มันไม่เจอแล้วก็ไปที่สามขีดตรงนี้ครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเก็บไว้นะ และทีเนี้ยไฟล์ที่เราไปโหลดไว้มันอยู่ในไฟล์ส่วนตัวตรงนี้ ทีนี้ก็อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่ารายการดาวน์โหลดใช่ไหม กดไป อ่า มันก็จะมีไฟล์เห็นไหม ไฟล์ที่เราโหลดมาล่าสุด อ่า กดไป กดไปแล้วก็บอกเรียบร้อย อ่า ก่อนที่จะอัปเดตครับ สำคัญมากเลย เพื่อนๆต้องดูชื่อตรงนี้ให้มันตรงกับรุ่นรถของเพื่อนๆนะครับ พวก พี จี เอ็ม เอฟ ไอ อ่ะ ตัวนี้ผมอ่านชื่อนะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ โอเค พวก Lead Giorno พวกนี้เว็บก็ใช้แบบนี้นะครับ โอเค ของผมตรงแล้วนะ ตรงแล้วผมค่อยกดอัปเดต กดไปครับ ปึ๊บ อ่า มันก็จะโหลดไฟล์ ฝั่งนี้จะบอกให้รอครับ ฝั่งนี้เขาโหลดไฟล์กี่เปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไป ในระหว่างนี้เพื่อนๆก็รอนะครับ ผมก็รอเหมือนกันนะครับ อ่าใจเย็นๆไปช้าๆครับเพื่อน โอเค เก้าสิบแล้ว อ่า เรามารอฝั่งนี้นะครับ เนี่ย อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ฝั่งนี้เปิดไว้นะครับ อย่าเพิ่งปิดนะ เดี๋ยวมันโยนไฟล์มาแล้วนะ ฝั่งนี้กำลังติดตั้ง เพื่อนๆรอต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆรอเกิน ห้า นาทีนะครับ แสดงว่ามันแฮงเพื่อนๆ แล้วก็ปิดไฟเปิดระบบใหม่นะครับ ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่านี่เสร็จแล้วนี่ได้แล้ว อัปเดต succeed reboot นะครับเขากำลัง reboot อ่า บูตมาแล้ว เปิดเกจมาปุ๊บ อ่า เกจใช้งานได้ปกติไม่มี error ไม่มีอะไร ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ใช้งานได้เลย อ่า ขั้นตอนอัปเดตมีแค่นี้ครับ ง่ายๆ ทีนี้มันจะมีเคสปัญหาที่ อ่า บางทีครับ คือตัวเกจกับตัวเฟิร์มแวร์มีเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ที่มันแบบแตกต่างกันมาก เช่น เวอร์ชันของปี สองพันยี่สิบ กับเวอร์ชันของปี สองพันสิบห้า ที่มันแตกต่างกันมากๆนะครับ มันจะทำให้เกจมัน error ครับ อ่า วิธีการแก้ไขนะครับ เราจะทำการ อ่า รีเซ็ตตัวเกจนะครับ วิธีการรีเซ็ตตัวเกจนะครับ มันมีวิธีง่ายๆ ก็คือเราทำ hard reset เลย ทำ hard reset ทำยังไง ปิดสวิตช์กุญแจไปก่อนครับ จากนั้นกดปุ่มบนนะครับ เอาปุ่มกดไว้ด้านซ้ายมือ กดปุ่มบนค้างไว้ ค้างไว้นะครับ ค้างไว้แล้วเปิดสวิตช์กุญแจ ยังค้างอยู่นะครับ ยังค้างอยู่ รอบูตแล้วค่อยปล่อยมือนะครับ อ่า บูตแล้วผมปล่อยมือ เนี่ยครับ เป็นวิธีการ hard reset ของเกจนะครับ เห็นไหมครับ เกจที่เคยตั้งค่าอะไรไว้มันจะเคลียร์ออกหมดนะครับ แล้วก็มี alarm ติดมา อันนี้คือเป็น alarm ที่มาจากโรงงานนะครับ เขาตั้งไว้ให้เรา โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ อันนี้ก็คือวิธีการ hard reset ของเกจนะครับ มันก็จะทำให้ตัวเกจมันรับข้อมูลจากเฟิร์มแวร์ใหม่ๆ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆสามารถใช้เกจได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ โอเค เพื่อนๆก็ลองดูครับ วิธีอัปเดตช้าๆ ง่ายๆแบบนี้ เพื่อนๆก็ใช้งานแล้วก็อัปเดตได้ด้วยตัวเองผ่านมือถือของเพื่อนๆเองนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ F วัน ดี Smart Gate ด้วย iOS นะครับ ขั้นตอนเหมือน Android ทุกอย่างเลยครับ เพียงแค่หน้าตาบนหน้าจอมือถือมันไม่เหมือนกันแค่นั้น อันดับแรกนะครับ กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ เลื่อนไปที่ Setting เลื่อนมาที่ Firmware Update ปึ๊บ มี คิว อาร์ Code ครับ เราดาวน์โหลดนะ เปิดแอปกล้อง สแกนไป อ่า มีลิงก์ขึ้นแล้ว คลิกไปเลย ปึ๊บ อ่า มาแล้วครับ เหมือนกันเลยครับ อ่า การอัปเดต Smart Gate ผ่านมือถือ อ่า กดไปที่เพิ่มเติมครับ เดี๋ยวเราไปหา link download กัน อ่า ใต้คลิปคำอธิบายใต้คลิปนะครับ กดเพิ่มเติมนี่ครับ ก็จะมี link download เห็นไหมครับ กดไปเลย เราไปช้าๆกันนะครับ เอา Safari แล้วกัน อ่า นี่นะครับ เหมือนกันเลยครับ หน้าของ GoogleDrive นะครับ ก็กดเพื่อนๆลองหาชื่อไฟล์ชื่อรุ่นของเพื่อนๆนะครับ ถ้ามันหาไม่เจอชื่อมันสั้นนะครับ กดตรงนี้ครับสามขีดตรงนี้ อ่าไหมครับ ก็จะมีรุ่นรถของเพื่อนๆ เอ พี ไอ Forza โอ บี ดี ทู นี่ รถที่ผมใช้เป็น Reggiano นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ก็จะชื่อว่า พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ตรงนี้ครับ ก็ไปดูครับ ก็จะมีไฟล์ทั้งหมดเห็นไหมครับ ไฟล์ของเฟิร์มแวร์นะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วยเลขอย่างนี้นะครับ เลขเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน เวอร์ชันของมันก็จะดูเลข เลขของมันจะบ่งบอกปี ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ อย่างนี้ครับ ไฟล์เป็นรุ่น พี จี เอ็ม เอฟ ไอ อันนี้เป็นอีกไฟล์หนึ่งครับ ยี่สิบห้า เดือน สาม วันที่ ยี่สิบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ Beta เวอร์ชัน Beta นะครับ เป็นเวอร์ชันที่เป็นล่าสุด ที่เป็นไฟล์ล่าสุดที่มีลูกเล่น หรือว่าหน้าตาเกจหรือส่วนต่างๆนะครับ ที่มันใหม่กว่าเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันเต็มนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ทั้งสองไฟล์นะครับ ว่าจะเอาเวอร์ชันไหน ในทีนี้มันจะมีไฟล์อีกไฟล์หนึ่งครับ อยู่ข้างล่างเขียนว่า record ไฟล์นี้ก็จะบอกว่าถ้าเราเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปอ่านดู มันจะมีบันทึกว่าไฟล์แต่ละไฟล์ที่มันแตกต่างกัน มีการอัปเดตอะไรเพิ่มขึ้น มีการถอด มีการเข้า มีการนำอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความหรือความหมายที่เพื่อนๆอยากจะสนใจก็เข้าไปอ่านดูได้ครับ แต่ว่าทางเพจของเราแนะนำให้เลือกเป็นเวอร์ชันเบต้าที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ฟีเจอร์ใหม่ๆ ถึงจะมี อ่ามีบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆช่วยเอาบั๊กตัวนี้กลับมาส่งที่เพจนะครับ เพื่อให้เฟิร์มแวร์เวอร์ชันนี้ได้ถูกแก้ไขแล้วก็เป็นเฟิร์มแวร์ที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับ ถึงมันจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นเบต้านะครับ เรามีการ test test กับรถ test หลายอย่าง จนมั่นใจได้ว่าจะไม่มีผลกระทบกับเกจแน่นอน เราถึงจะกล้าปล่อยเข้าไปบน GoogleDrive นะครับแล้วเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลในระดับหนึ่งเลยนะครับ ว่าไฟล์เบต้าจะมีปัญหา โอเค ถึงมันมีปัญหาเพื่อนๆก็ไปอัปเดตเอาเวอร์ชันตัวเก่ามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ไป download เป็นเวอร์ชันเบต้ากันครับ เวอร์ชันล่าสุดเลยเนาะ ปี ยี่สิบห้า เดือน สาม วันที่ ยี่สิบ ไป อ่ะ เห็นไหม มันขึ้นว่าไม่มีตัวอย่างไม่ต้องเปิดนะครับ แต่ว่ามีปุ่ม download เนาะ โหลดไป ทีนี้เขาเปิดไฟล์ไม่ได้นะครับ ไฟล์มันโหลดมาแล้ว เราก็เลยต้องแชร์ไฟล์ออกไป กดปุ่มแชร์ตรงนี้ครับ แล้วแชร์ไปไว้ไหนอ่ะ แชร์ไปไว้ไหนก็ได้ครับ ทีนี้เวลาจะบันทึกนะครับ เราก็บันทึกไปยังแอปไฟล์แบบนี้ครับ เราเลือกไปเลยครับ ของ iPhone จะใช้แอปไฟล์ในการบันทึกไฟล์นะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บครับ เลือกใน iPhone ของฉัน เลือกที่ไหนก็ได้ครับ ผมเลือกตรงนี้แล้วกัน เสร็จแล้วก็กดบันทึก อ่ะ เรียบร้อยครับ ทีนี้ไปดูไฟล์ก่อนครับของ iPhone ไฟล์อยู่ในนี้ครับ แอปมันจะขึ้นชื่อว่าไฟล์แบบนี้ครับ เป็นรูปโฟลเดอร์เหมือนโฟลเดอร์บนคอมพิวเตอร์ครับ กดเข้าไปครับ กดย้อนกลับไปที่ ไหนอ่ะ นี่ครับ ใน iPhone ของฉันใช่ไหมครับ ที่เราดาวน์โหลดไว้ กดไปดูก่อน ปึ๊บ นี่ไหมครับ ไฟล์อยู่ในนี้นะ นี่ ปี ยี่สิบห้า เดือน สาม ที่ ยี่สิบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ Beta ไฟล์อยู่ตรงนี้ครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับ อยู่นี้นะครับ อ่ะ เรารู้แล้วว่าไฟล์เราเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะโยนไฟล์ตรงนี้ที่มันเซฟอยู่ในเครื่องเนี่ย โยนเข้าไปที่เกตต่อนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนของมันอ่ะ เราเพิ่งถึงแค่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือการดาวน์โหลดไฟล์ไปที่เครื่อง ขั้นตอนที่สองเขาบอกว่าให้เรา connect Wi-Fi ก่อนที่เราจะ connect Wi-Fi ครับ เพื่อนๆไปเปิด Notify ของ iPhone กันครับ เปิดให้มันมีแค่สองอันตรงนี้พอครับ เป็นโหมดเครื่องบินไว้เพื่อไม่ให้เป็นโหมดเครื่องบินแล้วก็ Wi-Fi เปิดไว้นะครับ เปิดแค่สองอันนี้ เพราะว่าเราไม่อยากให้โทรศัพท์ของเราเชื่อมไปที่ cellular หรือว่าสัญญาณมือถือของเรานะครับ เดี๋ยวการลิงก์สัญญาณของมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะลิงก์กันไม่ได้ ก็เลยต้องเปิดสองโหมดนี้เป็นเครื่องบินกับ Wi-Fi แค่นี้นะครับ แค่นี้พอนะครับ อ่ะ ทีนี้ เปิดแล้วนะ สองอัน ต่อไปเราไปขั้นตอนที่สอง Connect Wi-Fi นะ ไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เนาะ ไปที่ Wi-Fi อ่ะ มันหาเจอแล้ว Wi-Fi ชื่อ F วัน ดี Smart Gate นะครับ แบบนี้ คลิกเข้าไป ปุ๊บ ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านอยู่นี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เข้าร่วม อ่ะ ไปช้าๆนะครับ กำลังเชื่อม เชื่อมต่อแล้วครับ ที่เครื่องหมายถูกความปลอดภัยต่ำ ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โอเค มันไม่เชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะเชื่อมแค่ Wi-Fi หากันสองตัว ตอนนี้สองตัวนี้เชื่อมกันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เขาบอกว่าให้ Open Web Browser แล้วก็ใส่ ยู อาร์ แอล นี้ โอเค ไปที่ Web Browser กันครับ Web Browser ของ iPhone จะเป็น Safari แบบนี้ครับ ไปครับ อ่า เสร็จแล้วใส่ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ครับ ตรงที่เราเขียน World Wide Web นี่แหละ จิ้มไป ใส่ ยู อาร์ แอล เป็นเลข ไอ พี address ของมันนะครับ สิบ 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 เลข สิบสี่ ตัวมีจุดคั่นนะครับ สิบ จุด สิบ แล้วก็จุด สิบ จุด สิบ อ่า สิบสี่ ตัวมีจุดคั่น แล้วก็ go ครับ ไป อ่ะ อันนี้มันเหมือนหน้ามีหน้าเพจเก่านะครับ เพื่อนๆ ตอนที่มีหน้าหน้าเพจขึ้นนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะต้องมีขั้นตอนที่สี่ขึ้น แต่ของผมไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีทำยังไง ลอง refresh ดูครับ ถ้ามันไม่มีแสดงว่ามันเชื่อมกันไม่ได้นะครับ ผม refresh นะ กด refresh ตรงนี้ ปั๊บ อ่า refresh แล้ว ผมมีขั้นตอนที่สี่ขึ้นเห็นไหม ขั้นตอนที่สี่เขาจะบอกว่าให้เราช่วยไฟล์แล้วก็กดอัปเดต นี่เมื่อขึ้นตรงนี้ครับ ให้เราช่วยไฟล์แล้วก็ขั้นตอนที่สองอัปเดตตรงนี้ ก็ไปช่วยไฟล์ครับ เลือกไฟล์ เดี๋ยวผม back กลับไปนะ ที่อันไหนนะ ที่แอปไฟล์ใช่ไหม ที่แอปไฟล์ แล้วก็ใน iPhone ของฉัน น่นนี่ครับ ไฟล์ผมอยู่นี่ อ่านชื่อนะครับ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ไป นี่มาแล้วครับ เพื่อนๆสำคัญนะครับ สังเกตชื่อตรงนี้ครับ ให้มันตรงกับชื่อรุ่นรถของเพื่อนๆนะครับ อันนี้ผมอ่านชื่อนะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ โอเค ตรงกับรุ่นรถของผมแล้วนะ ผมก็กดอัปเดตไปปึ๊บ พออัปเดตก็จะมี progress bar ขึ้น ฝั่งนี้ก็จะต้องขึ้นขั้นตอนที่ห้านะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็น่าจะ hang หรือ error นะครับ โอเค ทีนี้ก็รอครับ เดี๋ยวรอไปพร้อมๆกัน อ่ะ มันส่งไฟล์ไปแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟล์โดนโยนไปแล้วครับ รอตัวนี้ติดตั้งนะครับเพื่อนๆ ในระหว่างติดตั้งครับ รอประมาณ ห้า นาที ถ้ามันไม่เสร็จแสดงว่ามัน hang นะ ถ้ามัน hang เพื่อนๆก็ปิดสวิตช์เปิดใหม่ ทำการแบบเมื่อสักครู่นี้ใหม่นะครับ อ่า ในระหว่างนี้เขาก็บอกว่าขั้นตอนที่ห้าให้เรารอ อ่า เราก็รอกันครับ อันนี้เวลาจริงนะครับ ผมไม่ได้ตัด อ่า นี่เขาบอกว่าอัปเดต succeed rebooting เขากำลังจะรีเครื่องนะครับ อ่า restart มาแล้ว อ่า restart มา เครื่องใช้งานได้ปกติ อ่า เสร็จสิ้นการ อ่า อัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วนะครับ เพื่อนๆ เสร็จสิ้นแล้ว แค่นี้ครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาก็คือเฟิร์มแวร์ที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ ใหม่มากคือปี สองพันยี่สิบห้า กับเวอร์ชันเก่าๆ ปี สองพันยี่สิบ อย่างนี้ครับ เวลาที่เข้ามานะครับ พวกเกจพวกนี้มันจะ error นะครับ วิธีแก้ไข error พวกนี้ก็คือเราต้องทำ hard reset ไปเลยครับ วิธีทำ hard reset แบบง่ายๆนะครับ ผมจะบอกนะครับ ก็คืออันดับแรกเราปิดสวิตช์กุญแจไปก่อนครับ ถ้าปิดสวิตช์กุญแจไปแล้ว ถ้าปุ่มกดอยู่ด้านซ้าย กดด้านบน ปุ่มกดด้านบนค้างไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆหมุนจอไป <laughs> ด้านขวาเนี่ย ก็แสดงว่ามันจะกลายเป็น เป็นด้านล่างนะครับ อ่ะ ผมกดเป็นด้านบนแล้วกัน ผมมาด้านนี้นะ กดปุ่มด้านบนค้างไว้ ค้างไว้แล้วเปิดสวิตช์กุญแจครับ อ่ะ ค้างอยู่นะ กดค้างอยู่จนมันบูตขึ้นนะครับ รอมันบูตแล้วค่อยปล่อยมือ อ่ะ บูตแล้วผมปล่อยมือ อ่า เรียบร้อยครับ อ่า โดน hard reset ไปแล้ว การตั้งค่าต่างๆถูกรีเซ็ตไปหมดนะครับ มีค่าโรงงานที่ตั้ง อ่า Special Alarm มาด้วย โอเค หลังจากนั้นเครื่องก็พร้อมใช้แล้วครับ ทุกอย่างก็จะลิงก์หน่วยความจำของเขาไปที่เฟิร์มแวร์ใหม่ล่าสุดนะครับ โอเค วิธีการอัปเดตก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองทำดูครับ ติดปัญหาตรงไหนก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ